สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูชื่นค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ด้วยกันกับเนื้อหาสาระของวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ เรียนสุขศึกษากับครูชนิดาภาค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 กันแล้วนะคะ เรื่องของการออกกำลังกายและกิจกรรมทางกายค่ะ ซึ่งมีตัวชี้วัดก็คือนักเรียนสามารถจะออกกำลังกายและเล่นเกมได้ด้วยตนเองอย่างสนุกสนานนะคะ นักเรียนต้องออกกำลังกายได้ รวมไปถึงเล่นเกมได้ด้วยตนเองแล้วก็รู้สึกสนุกสนานด้วยนะคะ นี่ก็คือตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นี้ค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้นะคะ เราจะมีหัวข้อใหญ่ๆ 2 เรื่องนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย รวมไปถึงกิจกรรมทางกายนะคะ การออกกำลังกายเราก็จะได้เรียนเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกาย รวมไปถึงรูปแบบของการออกกำลังกายนะคะ ส่วนเรื่องกิจกรรมทางกายก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมทางกาย โดยการบริหารร่างกายค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของการเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาในภาคเรียนที่ 1 แล้วนะคะ นักเรียนเรียนกันมาเพลินๆนะคะ เรียนออนไลน์กันมาเพลินๆ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันได้ยินแต่เสียงนะคะ ไม่ได้เจอหน้าตัวเป็นๆกันที่โรงเรียนนะคะ เรียนมาเพลินๆจนเข้าสู่ในช่วงท้ายๆของการเรียนในภาคเรียนที่ 1 กันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อคุณครูซะก่อนนะ พยายามนะคะ ตั้งใจทุกๆวิชาเลยนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำ เขาเรียกว่างานที่คุณครูแต่ละวิชาเนี่ยมอบหมายนะคะ แล้วก็ส่งตามกำหนดเวลา เพราะว่าการเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ เราไม่ได้มีการมาที่โรงเรียนนะคะ การตัดสินให้คะแนนต่างๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการที่นักเรียนนั้นส่งงานนะคะ ครบถ้วนนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของเนื้อหาสาระของแต่ละวิชา เพราะฉะนั้นเนี่ยงานไหนที่นักเรียนยังทำไม่สำเร็จนะคะ ยังไม่ได้ส่งคุณครู ยังไม่ได้สอบ ยังไม่ได้ส่งคะแนนนะคะ ก็พยายามตามงานแล้วก็ส่งงานให้ครบถ้วนด้วยนะคะ
มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลื
เศรษฐกิจมันไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบาก
เรามาเรียนรู้ในหัวข้อแรกกันเลยนะคะ เรื่องของการออกกำลังกาย เราทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังหรือเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง คุณครูเคยพูดเสมอเลยนะคะ โรคภัยต่างๆรวมไปถึงโรคโควิด-19 ที่กำลังระบาดไปทั่วโลกขณะนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราร่างกายแข็งแรง คุณครูเชื่อแน่ว่าโรคภัยต่างๆ เชื้อโรคต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอันตรายกับร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายนะคะ อย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดก็คือมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานนะคะ โรคภัยต่างๆก็ไม่สามารถจะมาทำอันตรายกับร่างกายเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ รูปแบบของการออกกำลังกายนะคะ มีอะไรบ้างล่ะ รูปแบบของการออกกำลังกายหัวข้อแรกนะคะ การออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงนะคะ เป็นการให้กล้ามเนื้อออกแรงมากๆในหนึ่งครั้ง หรือว่าทำซ้ำกันหลายๆครั้ง อย่างเช่นการแกว่งแขน แกว่งขาในน้ำนะคะ การออกแรงผลักดัน ลากดึงฉุดสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนะคะ การปา การเหวี่ยง การขว้างให้สิ่งของเคลื่อนที่ไปสุดกำลังนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้นะคะ เป็นการทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงค่ะ
ไปทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป พวกผู้ชายที่เคยเล่นกัน
ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ การแข่งขันกีฬาสีนะคะ ครั้งที่ผ่านมามีกิจกรรมนี้ด้วยใช่ไหมคะนักเรียน ก็คือการเล่นชักเกยอร์นั่นเองนะคะ จะมี ผู้แข่งขันนะคะจำนวนเท่าๆกันเนี่ยนะคะจำนวน 10 คน อีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง 10 คนนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์สำคัญคืออะไรคะนักเรียน ก็คือเชือกนั่นเอง ถ้าหากว่าไม่มีเชือกเราเล่นกีฬาชนิดนี้นะคะ เราเล่นชักเกยอร์ไม่ได้อย่างแน่นอน สังเกตตรงกลางนะคะ จะมีผ้านะคะผูกไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเล่นกันเนี่ยนะคะ ผ้าก็จะอยู่ตรงกลางกึ่งกลางระหว่างสองฝ่ายนะคะ พอกรรมการตัดสินนะคะ เป่านกหวีดให้เราเริ่มในการดึงเชือกนะคะ เราก็ต้องออกแรงนะคะ ดึงเชือกให้เข้าสู่ฝั่งของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ถ้าหากว่าหมดเวลาแล้วนะคะ หรือว่าเราดึงเชือกมานะคะ เราดึงเชือกเข้ามาเนี่ย ได้เข้ามาในดินแดนของเรานะคะในฝั่งของเรานะคะมากที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะการเล่นชักเกย่อก็จะทำให้ร่างกายของเรานะกล้ามเนื้อของเราบริเวณแขนบริเวณขานะคะเกิดความแข็งแรงนะกีฬาชนิดนี้นักเรียนเคยเล่นกันใช่ไหมคะและหลายคนบอกว่าคุณครูครับผมคิดถึงเพื่อนจังเลยอยากจะเล่นชักเกย่อขึ้นมาแล้วนะคะนักเรียนก็ลองเล่นได้นะคะ เพื่อนๆเราแถวบ้านเรานะคะแล้วก็ พี่น้องเราที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะเตรียมเชือกเตรียม ผ้านะคะมาสำหรับผูกตรงกลางเชือกนะคะแล้วก็ลองเล่นกันแต่ว่าการเล่นกีฬาทุกๆอย่างคุณครูเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยนะคะเราจะต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังนะคะอาจจะเกิดการบาดเจ็บในขณะที่ออกกำลังกายได้นะคะ การออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางเมื่อสักครู่นี้นะคะคือความออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะคะหัวข้อที่2เป็นการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะคะซึ่งเป็นการออกกำลังกายที่ค่อยๆใช้แรงเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อให้ปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางตามที่ต้องการค่ะอย่างเช่นการเต้นแอโรบิกนะคะการแสดงท่ากายบริหารกิจกรรมเข้าจังหวะนะคะเป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะคะบางคนก็ปรับเปลี่ยนเพื่อให้ รูปร่างของเรานะคะบางคนมีหน้าท้องนะคะก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะคะมีการเต้นแอโรบิกมีการออกกำลังกายเฉพาะส่วนนะคะเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางปรับเปลี่ยนกล้ามเนื้อต่างๆนะคะข้อ2นี้ก็เป็นเรื่องการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางนะคะในเรื่องของการเต้นแอโรบิกการออก กายบริหารกิจกรรมเข้าจังหวะต่างๆนะคะอยู่ในข้อนี้นั่นเองค่ะ ข้อ3นะคะการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนะคะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงมากๆนะคะใช้แรงมากๆแล้วก็มีการเคลื่อนไหวในระยะสั้นๆอย่างเช่นการวิ่งเร็วในระยะสั้นการวิ่งเก็บของการกระโดดสูงการกระโดดไกลนะคะ พวกนี้ก็คือจะเป็นการออกกำลังกายอึดใจหนึ่งนะคะการวิ่งเร็วในระยะสั้นๆก็คือเราจะต้องออกแรงสุดแรงเกิดนะคะวิ่งก็วิ่งให้เต็มเหนียวเลยทีเดียวนะคะเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้เกิดความคล่องแคล่วนะคะแล้วก็ว่องไวด้วยนะคะข้อนี้ ข้อ4ค่ะการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้นะคะจะใช้ในเรื่องของการทำท่าทางการเคลื่อนไหว แบบเดียวกันทำซ้ำๆติดต่อกันนะคะเป็นระยะ นานพอสมควรอย่างเช่นการเดินการวิ่งเหยาะๆการถีบรถจักรยานการว่ายน้ำนะคะกีฬาประเภทนี้จะทำให้ปอดและหัวใจของเราแข็งแรงนะคะเราจะต้องเคลื่อนไหวแบบเดียวกันเนี่ย ซ้ำๆกันติดต่อกันเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งเหยาะๆการถีบรถจักรยานนะคะหรือว่าการว่ายน้ำนะคะก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและก็หัวใจของเรานั้นเป็นยังไงคะแข็งแรงค่ะนักเรียนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายรูปแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรงการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางรวมไปถึงการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรงค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายประเภทไหนก่อนออกกำลังกายนะคะนักเรียนอย่าลืมอบอุ่นร่างกายนะคะเพื่อยืดกล้ามเนื้อของเราให้เตรียมพร้อมสำหรับการออกกำลังกายทุกครั้งถ้าหากว่าเราอยู่ดีๆนะคะไปออกแรงวิ่งเต็มเหยียดเต็มเหนียวเลยนะคะอาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายของเราได้ค่ะ คุณครูมีเรื่องราวของเด็กอยู่2คนนะคะมาเล่าให้นักเรียนฟังนักเรียนลองฟังแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่านักเรียนจะกระทำตนนะคะตามแบบอย่างของนักเรียนคนไหนนะคะเป็นเรื่องของเด็กชายสมศักดิ์กับเด็กหญิง สมหญิงนะคะสมศักดิ์กับสมหญิงค่ะนักเรียนพร้อมที่จะฟังเรื่องราวของเขาทั้งสองคนหรือยังคะ สมศักดิ์เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายทุกรูปแบบค่ะทั้งออกกำลังกายคนเดียวอย่างเช่นการถีบจักรยานการวิ่งการว่ายน้ำและการออกกำลังกายเป็นกลุ่มเช่นเตะฟุตบอลเล่นเกมต่างๆการเล่นกีฬาเป็นประจำทำให้สมศักดิ์มีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยป่วยเลยอีกทั้งยังได้เพื่อนใหม่ๆจากการเล่นกีฬาเป็นกลุ่มด้วย สมศักดิ์เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายทุกรูปแบบทั้งออกกำลังกายคนเดียวเช่นการถีบจักรยานการวิ่งการว่ายน้ำและการออกกำลังกายเป็นกลุ่มเช่นเตะฟุตบอลเล่นเกมต่างๆการเล่นกีฬาเป็นประจำทำให้สมศักดิ์มีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยป่วยเลยอีกทั้งยังได้เพื่อนใหม่ๆจากการเล่นกีฬาเป็นกลุ่มด้วยนี่คือเรื่องราวของสมศักดิ์นะคะต่อไปเรามาฟังเรื่องราวของสมหญิงกันบ้าง สมหญิงเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายค่ะเพราะคิดว่าการออกกำลังกายทำให้เหนื่อยง่ายและเสียเวลาในการเล่น ทุกครั้งที่มีเวลาว่างสมหญิงจะชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ข้อนี้เหมือนใครนะชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์เพื่อนชวนไปออกกำลังกายก็ไม่เคยไปด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครอยากชวนสมหญิงไปออกกำลังกายอีกเวลาเรียนสมหญิงจะชอบนั่งเซื่องซึมไม่กระปรี้กระเป๋าและไม่มีสมาธิในการเรียน บ่อยครั้งที่สมหญิงป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลทำให้ขาดเรียนอยู่บ่อยๆหมอบอกว่าสมหญิงป่วยง่ายเพราะไม่ออกกำลังกาย สมหญิงเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเพราะคิดว่าการออกกำลังกายทำให้เหนื่อยง่ายและเสียเวลาในการเล่นทุกครั้งที่มีเวลาว่างสมหญิงจะชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ เพื่อนชวนไปออกกำลังกายก็ไม่เคยไป ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครอยากชวนสมหญิงไปออกกำลังกายอีก เวลาเรียนสมหญิงจะชอบนั่งเซื่องซึมไม่กระปรี้กระเปร่าและไม่มีสมาธิในการเรียน บ่อยครั้งที่สมหญิงป่วยและต้องนอนโรงพยาบาลทำให้ขาดเรียนอยู่บ่อยๆหมอบอกว่าสมหญิงป่วยง่ายเพราะไม่ออกกำลังกายเป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวของสมหญิงและก็สมศักดิ์สมศักดิ์นี่ชอบออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้เจอเพื่อนใหม่ๆเสมอเลยนะคะส่วนสมหญิงเนี่ยไม่ชอบออกกำลังกาย มีคนมาชวนไปออกกำลังกายสมหญิงก็ไม่ยอมไปนะคะชอบที่จะเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ข้อนี้เหมือนนักเรียนหลายๆคนหรือเปล่าการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะเกมบางเกมก็มีประโยชน์ต่อเรานะคะช่วยในการฝึกสมองแต่ว่าเกมบางเกมนะคะก็เป็นอันตรายกับเรานะคะทำให้พฤติกรรมต่างๆของเราเปลี่ยนแปลงไปบางคนเล่นเกมนะคะเล่นเกมที่มันคุณครูก็ไม่ชอบเล่นเกมหรอกนะแล้วก็ไม่รู้จักหรอกนะคะเพราะว่าสมัยคุณครูนะคะก็ยังไม่มีพวกเกมเหล่านี้เข้ามานะคะแต่สมัยนี้นักเรียนจะเข้าถึงกับเรื่องของเกมได้ง่ายนะคะเกมบางเกมก็มีประโยชน์ในการช่วยฝึกสมองแต่ว่าเกมบางเกมนะคะก็ทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนไปกลายเป็นคนก้าวร้าวเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลือกเล่นเกมให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะรวมไปถึงนักเรียนต้องให้เวลากับเกมให้เหมาะสมด้วยนะคะไม่ใช่เวลา 24 ชั่วโมงนักเรียนให้เวลากับเกมแล้ว 12 ชั่วโมงนอน 5 ชั่วโมงกิจกรรมอื่นๆที่เหลือนะคะรู้สึกว่าจะเล่นเกมมากเกินไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมนะคะเรื่องราวของสมหญิงเนี่ยนอกจากจะไม่ชอบออกกำลังกายแล้วเขายังชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ เวลาเรียนเนี่ยสมหญิงจะเซื่องซึมไม่กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ป่วยง่ายนะสาเหตุเพราะว่าร่างกายของสมหญิงไม่แข็งแรงเพราะว่าอะไรคะไม่ยอมออกกำลังกายใช่ไหมแล้วสมศักดิ์ล่ะคะเป็นคนอย่างไร สมศักดิ์เนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกายทุกรูปแบบเลยนะคะส่วนสมหญิงไม่ชอบออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายของสมศักดิ์ทำให้ร่างกายของสมศักดิ์นั้นนะคะมีสุขภาพแข็งแรงได้เพื่อนใหม่ๆจากการเล่นกีฬาเป็นกลุ่มส่วนสมหญิงนั้นนะคะไม่ชอบออกกำลังกายนะคะทำให้ร่างกายไม่สดชื่นไม่มีสมาธิในการเรียนสุขภาพไม่ดีนะคะ เวลานั้นก็เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนลองสำรวจตัวเองว่านักเรียนเนี่ยมีสมาธิในการเรียนไหมนะคะหรือว่าไม่สดชื่นเลยไม่กระปี้กระเป๋ามาโรงเรียนก็อยากจะเสื่องซึมนะคะก็อยากจะนอนอยากจะหลับอยู่เรื่อยเลยนักเรียนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นักเรียนลองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะฝึกออกกำลังกายเริ่มจากกีฬาที่ง่ายๆก่อนก็ได้ที่นักเรียนชื่นชอบกีฬาชนิดไหนนะคะก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราทั้งนั้นเลยนะคะถ้านักเรียนเป็นสมหญิงนะคะเสื่องซึมสุขภาพไม่ดีนะคะขาดเรียนบ่อยๆเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆถ้านักเรียนเป็นสมหญิงเนี่ย ถ้าไม่อยากเป็นอย่างสมหญิงนักเรียนจะทำอย่างไร นะคะคำตอบก็คือนักเรียนจะต้องเป็นยังไงคะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะต้องออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเวลาออกกำลังกายเป็นประจำถ้าหากว่าเราเป็นสมหญิงและต้องการจะให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาโดยเร็วเนี่ยเราจะออกกำลังกายหักโหมดีไหมคะนักเรียนออกกำลังกายทีหนึ่ง3 ชั่วโมงติดกันเลยทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยออกกำลังกายเลยการออกกำลังกายหักโหมก็ไม่เป็นผลดี กับตัวของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย ร่างกายของเราก็จะเกิดอาการทนไม่ไหวนะคะกล้ามเนื้อบางส่วนเนี่ยอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไม่คุ้มเสียใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เลือกเวลาให้เหมาะสมด้วยกลางแดดเปรี้ยงๆตอนเที่ยงๆตอนบ่ายๆแดดก็ร้อนอากาศก็ร้อนควรที่จะออกกำลังกายไหมคะ ไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะนักเรียนเพราะว่าช่วงนั้นอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงนะคะแดดก็ร้อนอากาศก็ร้อนยิ่งเราไปออกกำลังกายนะคะร่างกายในร่างอุณหภูมิในร่างกายของเราก็จะสูงขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายก็คือในช่วงเย็นนะคะหลังเลิกเรียนนะคะหรือว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงที่ตื่นนอนมาใหม่ๆก็ได้นะคะหรือว่าเมื่อมีเวลาว่างแต่ว่าต้องเลือกเวลาให้เหมาะสมนะคะช่วงกลางวันเนี่ยไม่สมควรไปออกกำลังกายอย่างแน่นอนเลยนะคะก็เป็นเรื่องราวของสมหญิงแล้วก็สมศักดิ์นะคะนักเรียนอยากจะมี สุขภาพแบบใครล่ะคะอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะกระปรี้กระเปร่านะคะแล้วก็อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกตินะคะเราก็ต้องทำตามอย่างของสมศักดิ์นะคะใครที่เป็นอย่างสมหญิงอยู่ตอนนี้นะคะเราจะต้องลดละเลิกนะคะสิ่งที่จะทำให้ร่างกายของเรา สุขภาพของเราแย่นะคะใครเล่นเกมบ่อยๆก็ลดเกมลงมานิดนึงนะคะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะเบี่ยงเบนในการเล่นเกมเนี่ยอาจจะไปทำกิจกรรมนะคะอาจจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ในสวนถางหญ้านี่ก็ถือว่าเราได้เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อของเรานะคะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็ได้งานทำให้บ้านของเราสะอาดสะอ้านนะคะไม่รกด้วยนะคะแล้วก็ดูสวยงามทีเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะเป็นอย่างสมหญิงหรือว่าสมศักดิ์นะคะ ครูสรุปนิดนึงในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายนั้นนะคะ ก็มีเช่น ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ มีภูมิต้านทานโรค สนุกสนานจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเป็นการฝึกสมาธิและก็มีระเบียบวินัยนะคะ ฝึกความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะคะ เราก็มีใจเป็นนักกีฬานะคะ เราจะไม่มุ่งหวังว่าเราจะต้องชนะตลอดนะคะ เราก็เรียนรู้นะคะ ชนะเราก็ดีใจ แต่ถ้าหากว่าเราแพ้เราก็ต้องรู้จักแพ้นะคะ ไม่ใช่ผูกใจเจ็บเล่นกีฬากับเพื่อนออกกำลังกายกับเพื่อน เราแพ้แล้วไปดัก ทำลายเพื่อนแบบนี้ก็ถือว่าไม่ใช่คนที่มีน้ำใจนักกีฬานะคะ เราต้องรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยกันนะคะ การเล่นกีฬาการออกกำลังกาย อาจจะมีการ เกาะเกี่ยวโดนกันนะคะ ล้มนะคะ อาจจะโดนเพื่อน มาชนอะไรประมาณนี้นะคะ เล่นกีฬาอย่างเช่นการเล่นฟุตบอลนะคะ อาจจะมีการดึงกันนะ เกิดอาการล้มขึ้นมานะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเพื่อนเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราก็ต้องรู้จักให้อภัยเพื่อนนะคะ การเล่นกีฬาจะทำให้เรามี การรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัย รวมไปถึงสร้างความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนได้นะคะ มี ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ เวลาที่เราไปเล่นออกกำลังกายนะคะ เป็นกลุ่มๆ เราก็จะได้เพื่อนใหม่ที่ มีความชอบในกีฬาชนิดนั้นพร้อมๆกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายที่คุณครูสอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะกับร่างกายของเรานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สิ่งที่ง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ขยับออกไปเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นการออกกำลังกายที่ยากขึ้นนะคะ แล้วแต่ว่าอย่าไปฝืนร่างกาย ถ้าหากว่าร่างกายของเรายังไม่พร้อมนะคะ เราก็อย่าไปฝืน เพราะอาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายของเรานะคะ วันนี้เราเรียนกันไปนะคะ 2 หัวข้อในเรื่องของ รูปแบบการออกกำลังกายนะคะ ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรง การออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง รวมไปถึงการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว และการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรง รวมไปถึงประโยชน์ของร่างกายนะคะ วันนี้คุณครูชื่นอยากจะให้นักเรียนเนี่ย การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปเขียนแผนภาพความคิด นักเรียนเคยทำมาหลายๆวิชาคุณครูแอบเห็นแล้วนะคะ หลายๆคนทำได้น่ารักทีเดียว ให้นักเรียนไปเขียนแผนภาพความคิดหัวข้อประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ นักเรียน คิดว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์อย่างไรบ้างเขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะแล้วก็ทำให้สวยงามนะคะตามความคิดของนักเรียนก็แล้วกันนะคะประโยชน์ของร่างกายประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะอย่างเช่นทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงอวัยวะทำงานเป็นปกตินะคะเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินรวมไปถึงมีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ได้เพื่อนใหม่และมีน้ำใจเป็นนักกีฬาประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เขียนเป็นแผนภาพความคิดออกมานะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่6นี้นะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ กิจกรรมทางกายนะคะเรื่องของกิจกรรมทางกายการบริหารร่างกายนะคะ มีหลายๆแบบหลายๆส่วนเลยว่าเราจะบริหารร่างกายส่วนไหนบ้างนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเรียนต่อเนื่องกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้จะเจอกับคุณครูชื่นได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ